ในช่วงของ 5 นาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครู สวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับครับวันนี้ก็เป็นศุกร์
ครับผม
13 นะครับเดือนมิถุนายนนะครับก็มาฟังข่าวดีก่อนกันแล้วกันนะครับไปที่ข่าวของกศน.ก่อนนะครับโดยทางท่านประเสริฐบุญเรืองเลขาธิการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศน.ที่เรารู้จักกันนะครับก็บอกว่าในวันที่ 6 กรกฎาคมเดือนหน้านี้นะครับทางสำนักงานกศน.ก็จะทำการสอบแข่งขันคัดเลือกผู้บริหารในสังกัดกศน.ประจำปี 2557 นะครับที่สนามสอบโรงเรียนมัธยมวัดมกุฏกษัตริย์ในเวลา 8 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาโดยเป็นการสอบข้อเขียนนะครับซึ่งก็มีผู้เข้าร่วมสอบการแข่งขันครั้งนี้ประมาณ 300 คนนะครับก็แบ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดกลุ่มทั่วไปสมัครเข้าสอบแข่งขัน 48 คนนะครับจากตำแหน่งที่ว่างทั้ง 6 ตำแหน่งนะครับกลุ่มประสบการณ์ก็สมัคร 10 คนนะครับจากตำแหน่งว่าง 7 ตำแหน่งรองผู้อำนวยการกศน.จังหวัดกลุ่มทั่วไปสมัคร 9 คนนะครับว่าง 2 ตำแหน่งนะครับกลุ่มประสบการณ์สมัคร 5 คนว่าง 2 ตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอกลุ่มทั่วไปสมัคร 73 นะครับว่าง 36 ตำแหน่งกลุ่มประสบการณ์สมัคร 33 คนว่าง 73 ตำแหน่งนะครับก็จะเริ่มสอบในวันที่ 6 กรกฎาคมนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านกันแล้วกันนะครับที่จะไปสอบเป็นผู้บริหารในสังกัดกศน.ประจำปี 2557 นะครับส่วนเรื่องข่าวเศร้าที่มีทางท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวังน้ำขาวอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับที่ได้เกิดโรคลมชักกำเริบกระทันหันแล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับรถชนทำให้นักเรียนได้เสียชีวิต4รายขณะนี้นะครับทางท่านดร.กมลรอดคล้ายรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับก็ได้มาตรวจพื้นที่และก็ลงไปดูเรียบร้อยแล้วนะครับก็สั่งให้ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ได้ไปดูแลช่วยเหลือผู้ปกครองนะครับนักเรียนที่เสียชีวิตไปนะครับโดยเบื้องต้นนี้ก็ได้รับเงินประกันชีวิตรายละ 300,000 บาทนะครับซึ่งอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นได้ทุกเวลาเพราะนั้นก็ขอให้โรงเรียนต่างๆนะครับได้เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับหลายสิ่งหลายอย่างก็อุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วก็มีแต่ความโศกเศร้าเสียใจและยิ่งเกิดขึ้นในสถานศึกษาด้วยนะครับก็เป็นสิ่งที่ทางผู้บริหารหรือคุณครูนะครับจะต้องช่วยกันดูแลนะครับเรื่องของการขับรถในบริเวณสถานศึกษานะครับมาข่าวดีหน่อยก็แล้วกันนะครับทางท่านปริญญาธรเสนานะครับรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 22 นะครับแจ้งข่าวมาบอกว่าขณะนี้นะครับโรงเรียนวัดบึงเหล็กตำบลดอนนางหงส์อำเภอท่าพนมจังหวัดนครพนมนะครับก็ได้มีการเสนอขอชื่อพระราชทานนะครับเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับในปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา ในวันที่ 5 ธันวาคม 2550 นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับสำหรับโรงเรียนนะครับขณะนี้นะครับทางสำนักราชเลขาธิการก็นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาแล้วนะครับก็ได้แจ้งเห็นสมควรให้ใช้ ชื่อในพระบรมราชานุเคราะห์มาต่อท้ายชื่อโรงเรียนนะครับขณะนี้ก็โรงเรียนวัดบึงเหล็กก็ได้มีชื่อพระราชทานเป็นโรงเรียนวัดบึงเหล็กในพระบรมราชานุเคราะห์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปก็แจ้งให้ทราบนะครับเป็นสิริมงคลที่โรงเรียนวัดบึงเหล็กในพระบรมราชานุเคราะห์นะครับซึ่งถือว่าเป็นสิริ มงคลอย่างยิ่งนะครับคุณครูตอนนี้นะครับก็มีรางวัลมาแจกอีกแล้วนะครับโดยสกสค นะครับก็ได้มีการจัด คัดเลือกผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาในโครงการครูดีมีทุกวันประจำปี 2557 นะครับซึ่งครูดีมีทุกวันปี 2557 นี้มี 4 รางวัลด้วยกันนะครับก็คือรางวัลครูที่หนูรักสุดยอดครูดีครอบครัวครูดีและก็ครูดีชายขอบนะครับซึ่งมี 4 ประเภทด้วยกันเพราะฉะนั้นก็แจ้งให้คุณครูนะครับที่มีผลงานอยากจะเป็นคุณครูประเภทใดใน 4 รางวัลนะครับครูดีมีทุกวันนี้ก็ขอให้ส่งประวัติและผลงานนะครับไปที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 22 ภายในวันที่ 16 มิถุนายนนะครับถ้าพ้นกำหนดก็ถือว่าสละสิทธิ์รางวัลเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับจังหวัดระดับภาคและก็ระดับประเทศนะซึ่งระดับประเทศนั้นจะมีเข็มพฤหัสบดีทองคำนะครับ3 รางวัลพร้อมกับเงิน 100,000 บาทและก็ 70,000 บาท 50,000 บาทตามลำดับเพราะนั้นก็รีบส่งเข้าไปนะเผื่อจะได้รางวัลนะครับครูดีมีทุกวันนะครับสพม 22 โดยท่านปริญญาธรเสนานะครับจะจัดอบรมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบควบคุมภายในในโรงเรียนประจำปี 2557 นะครับโดยจะจัดในวันที่ 20 มิถุนายนที่ห้องประชุม 1 ของสพม 22 นะครับก็เชิญครูผู้รับผิดชอบในการจัดวางระบบควบคุมภายในโรงเรียนในสังกัดสพม 22 เข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกันนะครับยินดีกับโรงเรียนคำชะอีพิทยาคมนะครับขณะนี้ก็ได้รับการรับรองให้เป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรนะครับของศูนย์อนามัยที่ 7 อุบลราชธานีเรียบร้อยแล้วนะครับโดยกรมอนามัยนะครับก็ได้รับรองให้โรงเรียนคำชะอีพิทยาคมนะครับได้เป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรเพื่อที่จะเป็นผลงานในการที่จะทำว.13 กันต่อไปนะครับปิดท้ายรายการหน่อยก็แล้วกันนะครับวันนี้ท่านสมพงษ์ฤทธิทิศผู้อำนวยการโรงเรียนพลสวรรค์ราชพัฒนาในฐานะประธานสหวิทยาเขตสายน้ำโขงนะครับก็ขอเชิญ คณะกรรมการบริหารสหวิทยาเขตสายน้ำโขงนะครับซึ่งประกอบด้วย9โรงเรียนไปประชุมเพื่อรับทราบข้อความราชการนะครับในวันนี้เวลา 10 นาฬิกาที่ห้องประชุมโรงเรียนภูลังกาพิทยาคมของท่านเดชาแก้วเชื่อมครับพบกันวันจันทร์ครับท่านสวัสดีครับ
ครับผมครับมาในช่วงของวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนมครับ
ช่วงวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนม มหาวิทยาลัยดีใกล้บ้านมาตรฐานสากล
คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยนครพนมร่วมกับมหาวิทยาลัยเครือข่ายและหน่วยงานด้านการศึกษาขอเชิญร่วมปฏิบัติ ร่วมประชุมวิชาการและนำเสนอผลงานวิจัยระดับชาติ นานาชาติครั้งที่ 6 นะฮะในหัวข้อพลวัต การจัดการศึกษาในช่วงการเปลี่ยนผ่านสู่ประชาคมอาเซียน ในวันที่ 25 สิงหาคมที่อาคาร 50 ปี มหาวิทยาลงกรณ์ คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยนครพนมฮะเอาใครสนใจก็เชิญนะครับในขณะเดียวกันที่ใครสนใจจะไปเรียนภาษาอังกฤษ ที่นิวซีแลนด์นะครับคุณสามารถที่จะเข้ารับฟังล่วงหน้าได้ในวันที่ 30 มิถุนายนครับที่ สำนักงาน อธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมครับห้องจำปาลาวครับ 042532477-8 นะครับทางด้านวิชาการก็เยอะโอ้ยังไงขอแสดงความยินดีกับลูกหลานใครเนี่ยครับส่งเข้ามาใน Facebook ลงพร้อมเนี่ย โรงเรียนนครพนมวิทยาคมนะครับมอบกิตติบัตรให้กับเด็กชายวิโรจน์ ฉัตรชนะชัยนะครับซึ่งเป็นนักเรียนมัธยมศึกษา ที่ม.2 ใช่ไหมเนี่ย ทับ12เนี่ยได้ สอบได้เกรด4เลยโอ้โหสุดยอดนะฮะยินดีด้วยในขณะที่ทาง คณะเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยนครพนมนะคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยนครพนมเนี่ยเขารับสมัครนักศึกษา รอบ2นะครับระดับปวช ปวส และปริญญาตรีนะครับลูกหลานใครที่ยังตัดสินใจบอกว่าไม่มีที่เรียนแต่ส่วนใหญ่จะไม่เรียนอะไรประมาณนี้ครับต้องไปเรียนครับที่มหาวิทยาลัยของท่านมหาวิทยาลัยนครพนมครับคณะเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยนครพนมนะฮะ 093 065 7389 ครับเพราะว่าการศึกษาจะแก้ไขปัญหาได้ทุกเรื่อง แต่เรื่อง
ครับก็มาต่อ5ในสลับเพื่อนครูนะครับฟุตบอลโลกพี fever นะครับตอนนี้ก็คิดว่าทั่วโลกนะครับกำลัง สนใจไปที่ประเทศบราซิล นะครับมาแววนะฮะ ทางด้านประเทศไทยนะครับไม่ลุ้นกันมานานว่าจะได้ดูฟรีหรือไม่นะครับหนังสือพิมพ์มติชนรายวันวันนี้นะครับขึ้นพาดข่าวบอกว่าคสช.สั่งคืนความสุขคนไทยเฮ ดูบอลโลก 64 คู่ฟรีทีวี นะครับซึ่งกสทช.ซื้อสิทธิ์ RS นะครับหลังศาลปกครองชี้แพ้คดีจังโก้ดวลแข้งหมอผี สเปนชนกังหันสีส้มโอ้เรียกว่า กระแส fever จริงๆนะครับฟุตบอลนัดหยุดโลกคู่สำคัญนะฮะเมื่อคืนนี้เจริญพรคำจารย์ก็มีโอกาสได้ดูฟุตบอลโลกคู่เปิดสนามนะครับหลังจากพิธีเปิดอันเรียบง่าย แต่ว่าไม่ใช่ธรรมดาสำหรับบราซิลเป็นประเทศที่มีประชากรร่วมเกือบ200ล้านนะฮะ อย่างไรก็แล้วแต่ในประเทศไทยนั้นนะครับทาง RS นะครับบอกว่าเฮนะฮะศาลปกครองสูงสุดตัดสินชนะคดี ถ่ายทอดสดบอลโลกผ่านฟรีทีวีแค่ 22 นัด สั่งเพิกถอนประกาศกสทช.ชี้ไม่ชอบด้วยกฎหมายแต่ยังมีผลบังคับใช้กรณีทั่วไปเหมือนเดิมนะฮะขณะที่กสทช.เจรจาซื้อลิขสิทธิ์ต่อ RS นะครับถ่ายทอดสดครบ 64 นัด นะครับเรียกว่าคืนความสุขให้กับคนไทย ในกราฟิกมติชนวันเดียวกันก็คือวันนี้ 13 มิถุนายนนะครับ ได้ทำกราฟิกในเรื่องของการดูบอลโลกทางไหนดีนะฮะโอ้โหนะฮะบอลโลกนี่เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ระหว่างวันนี้ครับ 13 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมที่ประเทศบราซิล นะครับในทวีปอเมริกาใต้โอ้ยห่างของเราเหลือเกินนะฮะ ดูถ่ายทอดบอลก็ต้องดูตั้งแต่ตี 2หรือว่า 5 ทุ่มหรือว่าตี 3ช่องทางการดูบอลโลกทางไหนนะครับกราฟิกมติชนเขียนไว้นะครับ มีการถ่ายทอดสดนะครับโดยได้ลิขสิทธิ์ก็คือ RS นี่ดูได้ 64 คู่ ยกเว้นกล่อง Sunbox แบบธรรมดาต้องจ่ายเพิ่ม 299 บาท ส่วนกล่องอื่นๆนะครับแล้วแต่เจรจากับ RS นะครับ PSI นะครับรุ่น O2 นี่ดูได้ทั้ง 64 คู่ฟรีทีวีดูได้ 64 คู่ช่อง 7 ช่อง 9ช่อง 7 ช่อง 8 RS ดูได้ 22 คู่ช่อง 5 ดูได้ 38 คู่ช่องอื่นอีก 4 คู่ ส่วน True Vision นะ True Vision นี่ดูได้ 64 คู่เต็มๆนะครับระบบ HD ดูได้เฉพาะแพ็กเกจ Platinum และ Gold ระบบธรรมดาดูได้ทุกแพ็กเกจนะครับนี่ก็คือสรุปง่ายๆคือว่านะครับตอนนี้คนไทยเราได้ดูฟุตบอลโลกฟรีๆนะครับทั้ง 64 นัด ถือว่าเป็นการคืนความสุขให้กับคนไทยเมื่อเช้านี้นะฮะประมาณช่วงระหว่าง 3 นาฬิกาเจริญพรคำจาได้มีโอกาสดูฝีเท้า นะครับของแซมบ้าบราซิลนะครับดวลนะฮะกับโครเอเชียนะฮะ ฝีมือล้วนๆนะครับจากทักษะการเล่นบอลนะครับเขาเรียกว่าเทพแห่งฟุตบอลต้องยกให้เขาละครับประเทศบราซิล นะครับเนย์มาร์เมื่อคืนนี้ซัดไป2ลูกนะครับพร้อมกับ อีกดาวหนึ่งก็คือออสการ์1ลูก นะฮะ แล้วก็ยิงตัวเองอีก1ลูกนะครับรวมแล้วนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องทางบราซิลนะแฟนสาวบราซิเลียนนะฮะชนะไปนะฮะคู่เปิดสนามเมื่อคืนนี้3-1นะครับยินดีและยินดี fever ฟุตบอล fever <laughs> ยังไงตอนเย็นนี้นะฮะหรือว่าเช้าๆวันพรุ่งนี้นะครับดูโอ้โหคู่หยุดโลกเลยได้นี่นะฮะเป็นคู่ระหว่างสเปนนะสเปนและฮอลแลนด์โอ้ ถ้าสเปนก็ต้องยกให้ใครล่ะครับเอนเดส อินิสตานะฮะทางสเปนก็แน่นอนครับแชมป์โลกโรบินฟันเฟอร์ซี่นะครับเรียกว่าดาวยิง ดาวเรียกว่าดาวฝีเท้าเก่งฝีเท้าดังเนี่ยมาอยู่ในฟุตบอลโลกทั้งหมดนะใครจะเป็น ผู้ที่จะส่องสว่างประกายไปข้างหน้าก็ติดตามดูบอลโลกก็แล้วกันนะครับอย่างไรก็แต่ดูบอลโลกก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ดูให้สนุกสนุกไม่มีการพนันนะครับ ดูความรักและปรารถนาดีจากผมเจริญพร คำจารย์นะฮะพร้อมพันธ์ กุลภาสมพงษ์อุมะวันขอบคุณครับสวัสดีครับ